สวัสดีครับเพื่อนๆ คนซ่อมรถปลูกผักครับ เดี๋ยวเราจะมาย้าย ต้นกล้าผักกันนะ ลงถาดเพาะนะ วิธีวิธีที่จะทำให้ผักโตเนี่ยมันมีหลายวิธีนะ ลงกระถางก็ได้ เอาต้นนี้ไปลงกระถางอะไรก็ได้ หรือ จะมาลงถาดเพาะเลี้ยงเขาอีกสักระยะหนึ่งให้เขาโตอีกหน่อย พอรากเขาเต็มนี่เอาไปลง ลงกระถางก็ได้นะ มันมีหลายวิธีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แบบง่ายๆไม่ยากนะ มันโตแล้วนะเพื่อนๆนะ ลงกระถางไปบ้างแล้ว แล้วเราก็จะมาลงถาดเพาะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าอันไหนดีกว่ากันเนี่ย มันตอบยากนะ มันมีหลายวิธีที่เขาทำกันนะ ก็เนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาคอยพิสูจน์กันนะว่า ระหว่างวิธีนี้กับลงกระถางเนี่ยใครจะดีกว่ากันนะ ก่อนอื่นเราก็เอาดินเก่านะ นี่เป็นดินเก่านะไม่ได้ร่อนเลย ดินที่ใช้ปลูกอยู่พอดีมันโดนฝนมันเปียก ผมว่ามันกำลังดีนะ อันไหนก้อนใหญ่แล้วก็เอาออก เอาแบบง่ายๆเพื่อนๆ ถ้ายากแล้วมัน มันไม่ชวนทำไง ถ้าง่ายๆมันยังชวนทำใช่ไหมเพื่อนๆนะ มันมีไส้เดือนด้วย อ้าวจะไปอยู่ในนี้เลยไส้เดือน บางคนเขาจะร่อนนะ ผมก็เคยร่อน ร่อนเอาดินละเอียด แต่เที่ยวนี้ไม่ร่อน ลองดู เราอย่าอยู่แต่ในกรอบ เราลองนอกกรอบดูบ้างนะเพื่อนๆ เอาที่แบบเราไม่เคยทำอ่ะ แล้วลองทำดู แล้วเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆนะ มันไม่มีอะไรยากถ้าเราได้ลองทำแล้วเราก็จะรู้ ต้องหลบมุมหน่อยนะเพื่อนๆ แดดมันกำลังร้อน เพราะว่าบางทีมุมมันจะไม่มุมเดิมนะ ก็ นะ แต่ผักบุ้งอ่ะเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากๆเลยเพื่อนๆ ง่ายกว่าถั่วงอกนะเพื่อนๆเชื่อไหม ถั่วงอกว่าง่ายนะ ปลูกถั่วงอกง่ายนะ ผักบุ้งยิ่งง่ายกว่าอีก ไปดูในคลิปนะเพื่อนๆนะ มัน มันปลูกทีเดียวแล้วก็เก็บกินอ่ะ นี่เก็บกินไปสองรอบแล้ว เก็บกินไปสองแถวแล้ว แถวแรก เราก็ ตัดนะเพื่อนๆอย่าถอนนะ ถ้าถอนน่ะมันจะได้ทีเดียวแล้วมันจะไม่มีเหลือ แต่ถ้าตัดเนี่ยเริ่มแตกมาตัดไปรอบแรก แล้วแถวที่สองเราก็ตัดไปแล้ว แถวที่สามยังไม่ได้แตะต้องเลย เดี๋ยวพอเรากินแถวที่สามเสร็จ แถวแรกก็เริ่มโตอีกนะเพื่อนๆ น่าจะกินได้ประมาณ สองครั้งหรือสามครั้งไม่รู้นะ ก็ยังไม่เคยปลูกนะ แต่งามมากๆ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพื่อนๆ งามแบบโอ้โห กินไม่ทันอ่ะเพื่อนๆ ต้องแจกให้น้องๆให้ญาติๆกิน โอ้ยมีไส้เดือนด้วย เดี๋ยวไส้เดือนเลี้ยงลงไปในนี้ดีกว่า ตัวเขาไม่น่าอันนี้ดีกว่า ลงมาในนี้แล้วกัน แสดงว่าดินดีนะมีไส้เดือน เพราะว่า คนซ่อมรถนี่จะเน้น อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคมีไม่มีแตะต้องเลยเพื่อนๆ เราจะไม่ใส่เคมีเลย โรคก็ไม่มีด้วย อันไหนใหญ่แล้วก็เอาทิ้งไป โอ้มีไส้เดือนด้วยก็แสดงว่าดินมันน่าจะโอเคนะ นี่นะไม่ยากนะเพื่อนๆเอาแบบง่ายๆเนี่ย รูปๆให้มันเรียบ <laughs> แค่นี้เอง มันมีหลายวิธีนะแล้วแต่ว่า สไตล์ใครสไตล์มันนะหลายวิธีที่เราจะทำต้นอ่อน ก็อย่างที่บอกนะลงกระถางก็ได้เอาแบบนี้ก็ได้นี่จบแล้วแค่นี้เอง ทีนี้ต้องหาไม้แล้วลืมไม้เดี๋ยวดูสิ งัดขึ้นมา มองเห็นไหมครับนี่นะงัดขึ้นมาแล้วก็ สลัดสลัด ที่จริงอ่ะเขาอ่ะแก่เกินมานี่นะแล้ววางนะล่างวาง วาง <laughs> ยากนะเพื่อนๆดูเนี่ยวาง ต้นเล็กเอาออกมาก่อนเดี๋ยวต้นใหญ่ลงก่อน งัดขึ้นมา แล้วเลือกต้นใหญ่ก่อนต้นอุ๊ย ต้นที่แข็งแรงก่อนอ่ะต้นไม่แข็งแรงเดี๋ยวไว้ทีหลัง เพราะถ้าที่พอ มันเป็นธรรมชาตินะเราก็ต้องเลือกต้นที่แข็งแรงเพราะเขาจะได้ไปต่อนะเพื่อนๆ นี่นะ ห้าสิบต้นห้าสิบหลุม เรามาลุ้นกันนะว่าจะได้สักกี่ต้นนะเพื่อนๆนะ มีใหญ่มีเล็กนะเลือกต้นใหญ่ก่อน โอ้รากกำลังเดินเลย นี่ถ้าลงไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์รากเดินเนี่ยจะโตไวมากๆแล้วเราก็ไปลงกระถางอีกทีนึงนะเพื่อนๆ ต้นไม่แข็งแรงไว้ก่อน นี่นะ เดี๋ยวต้องหาอะไรมากดเขาต้องหาไม้มากด ลืมไม้มีช้อนอยู่แต่ช้อนไม่น่าจะกดได้นะเพื่อนๆต้นอะไรคอยมาลุ้นกันนะเพื่อนๆ ตั้งเป็นคำถามไว้ก่อน ว่าต้นอะไรเอ่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเขามาโตเราจะมาลุ้นกัน เพราะรอบที่แล้วใช้ซองนี้ปลูกงามมากๆงามแบบตกกระจายเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวนะต้นไม่แข็งแรงออกก่อนนะ ขออนุญาตเอาต้นแข็งแรงก่อนเพราะว่าแข็งแรงก็จะได้ไปต่อ เราต้องเลือก ต้นพันธุ์ที่แข็งแรง ต้องเบาๆมากๆเลย ที่จริงมันใหญ่ไปแล้วนะเนี่ยมันควรจะลงตั้งหลายวันแล้วแต่เวลาไม่มีเพื่อนๆเวลามันก็ ก็ชั้นชิดมากเลย มองเห็นไหมมองเห็นไหม นี่ ไม่แข็งแรงปล่อยไปก่อน เอาแข็งแรงก่อน อาจจะไม่ครบห้าสิบหลุมแล้วเพื่อนๆได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเนาะ แต่ต้องต้นแข็งแรงลงก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าหลุมเหลือเราก็ไม่แข็งแรงลง อืม ต้องทนุถนอมหน่อยแต่ก็ ก็แบบนี้แหละผักเดี๋ยวเขาก็จะ เอาตัวรอดได้ถ้า เขาไม่ช้ำจนเกินไป ธรรมชาติเขาจะต้องเอาตัวรอด น่าจะเหลือนะหลุมแต่ ตอนนี้เอาต้นที่ไม่แข็งแรงลงเพราะว่าหลุมมันเหลือแล้วเราต้องเอาต้นแข็งแรงลงก่อนนะเพื่อน อุปกรณ์ไม่พร้อมอีกแล้วตอนนี้ไม่ดีไม่ดีไม่เอา นี่ก็ไม่ดีลากตายหมดแล้ว หมดแล้วเพื่อนๆไม่มีแล้ว นี่ เดี๋ยวนะ หมดแล้วหมดแล้ว เราก็ กดลง ไม่มีไม้เดี๋ยวหาไม้ก่อนแถวๆนี้แหละ รู้จะได้ ได้เลยเพื่อนๆ ไม้ก็ตะเกียบเนี่ยไม่มีอะไรก็กดลงไป วิธีกดก็ง่ายๆนะเพื่อนๆนะ เนี่ยจับกดลงไปเลยตึ๊บอย่างนี้เลยเนี่ยแค่นี้เองนี่เห็นไหมอุ๊ย ถ้าไม่ลงก็เอาใหม่ เอานี่มันมีต้นเหลือมาเนาะนี่ เอากล้องมาใกล้ๆดีกว่านะเพื่อนๆนะมาจ่อใกล้ๆกันเลยดีกว่าเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆ เดี๋ยวนะเพื่อนๆนะโทษที เห็นไหมนะเห็นไหมนะเดี๋ยวนะ นี่อย่างนี้ดีกว่าเนาะ อืมโอเคไหม คนเดียวก็ยังอุ๊ยคนเดียวก็อย่างนี้นะเพื่อนๆนะขอโทษทีนะ มันไม่สะดวกสักอย่างเลยนี่แหละนี่แหละ พอได้นะ เอาละนี่ เห็นนะเห็นนะตอนนี้คนทำจะไม่เห็นละ คนทำจะไม่เห็นละก็กดลงไปนี่กดตรงระหว่างรากกับโคนมันอะ กดให้จมไปไม่ตายหรอกนะเพื่อนๆนี่กดแล้วก็มือประคองไว้หน่อยก่อนจะดึงตะเกียบขึ้นมานี่ นี่เห็นไหมเห็นนะเห็นนะ ผมไม่เห็นแล้วนะตอนนี้ขอโทษทีนะ ถ้าคนเคยทำจะรู้ว่ามันไม่เป็นไรเนี่ยแบบเนี้ย คือวิธีการที่ทนุถนอมมากที่สุดแล้ว อันไหนไม่ตรงกลางเราก็จับตรงกลางแล้วกดลงไป กดลงไป กดให้จมมันไม่ตายหรอกเพื่อนๆ เพราะทำมาหลายครั้งแล้ว เพื่อนๆที่ไม่เคยทำอาจจะแบบอุ้ยมันจะตายไหม ต้องลองเพื่อนๆสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ตาเห็นแล้วถ้าไม่ลอง จะรู้ได้ยังไงว่าดีหรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหมอ่ะลองนะ นี่ ถ้าเราดึงตะเกียบขึ้นมาต้นเขาทำท่าจะขึ้นก็มือประคองไว้หน่อย ไม่ยากนะเพื่อนๆนะดูนะนี่ เรามาลุ้นกันนะหลายวันหน่อยถ้าเขารอดนะเขาใบเขาก็จะ แตกถ้ารากเดินนะ แล้วมาดูกันว่านี่คือต้นอะไร โอ้โหอันนี้ดินก้อนใหญ่ ดินก้อนใหญ่เดี๋ยว เติมดินสักหน่อยหนึ่ง มันไม่มีอะไรเป็นหลักตายตัวนะถนัดไงก็ทำอย่างนั้นนะเพื่อนๆ <laughs> เพื่อให้ดูว่ามันไม่ยาก แล้วมันก็ไม่ยากจริงๆไม่ใช่ว่าไม่ยาก อย่างที่เห็นนะไม่ยากจริงๆลองดูลองดูตอนนี้ตอนนี้เขาสั้นไปนิดนึงกระเด้งออก เป็นไรมีหญ้าด้วยปล่อยไปเลยหญ้าก็เดี๋ยวแบ่งกันต่อ นี่ โอ้เห็นไหมเขาจะติดขึ้นมาถ้าเราไม่เอามือประคองไว้ เขาจะโดดติดขึ้นมาด้วย หลักการของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่ว่าแนวทางอ่ะแนวทางเดียวกันคล้ายๆกัน ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะเพื่อนๆแล้วก็เอาน้ำฉีดผมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหลบไว้ในร่ม เดี๋ยวจะไปหลบไว้ในร่มสักวันหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยออกแดด นะนี่นะก็ฉีด ชุ่มๆไว้ เปียกนิดนึงก็ไม่น่าจะเป็นไรนะเพราะว่าดินมันดินมันก็ชื้นๆอยู่แล้วเพื่อนๆ โอ๊ย นี่นะไม่ยากนะ ผักอะไรมาลุ้นกันนะเพื่อนๆไม่เกินสี่ห้าวันเดี๋ยวจะรู้เขาต้นเขาจะใหญ่ถ้าเดินนะเริ่มเดินนะ อาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์หนึ่งก็ได้เอา ให้อาทิตย์หนึ่ง พอดีหมดแล้วผักเดี๋ยวอาจจะต้องเพาะเรื่อยๆมันต้องทำเรื่อยๆเพื่อนๆว่างก็ทำว่างก็ทำไม่ต้องทำเยอะนะเพื่อนๆ เนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่เคยทำนะทำแค่นี้ก็พอสักสิบต้นเนี่ยนะสิบต้นไม่เกินยี่สิบ สิบต้นกำลังดีแล้วก็หากระถางมาสิบใบ มันจะดูแลง่ายเราก็ลองจากเล็กๆก่อน ถ้าเกิดว่าเราชำนาญเชี่ยวชาญแล้วก็ทำเยอะๆเลยแต่ถ้าเราไม่เชี่ยวชาญ เราทำทีเดียวเยอะๆเวลามันเสียหายแล้วมันจะหมดกำลังใจนะเพื่อนๆมันจะอู้ปลูกไม่ไม่งาม ทุกคนก็จะแบบนั้นแหละเพื่อนๆครั้งแรกอาจจะไม่สำเร็จ อาจจะได้ดีไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่พอทำเรื่อยๆก็จะเชี่ยวชาญเพราะพวกนี้มันต้องอยู่ที่การฝึกฝนทุกอย่างต้องฝึกหมดต้องเรียนรู้หมดตั้งแต่เกิดจนตายนะเพื่อนๆ ไปดูคลิปแรกๆที่ผมทำเด็กก็ไม่ค่อยจะได้เรื่องนะพอหลังๆนี้ก็จะโอเคแล้ว แค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆ <laughs> ไม่ยากนะ ง่ายๆเลยนะ ปลูกผักผักอะไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะเพื่อนๆนะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักนะครับ ขออวยพรให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะด้วยการปลูกผักกินเองนะเพื่อนๆนะสวัสดีครับสวัสดีครับ